เคยถูกตีไหมคะแบบพ่อแม่ตีหรือดุหรือทำโทษอะไรอย่างเงี้ย
เคยครับเคย
โดนเรื่องอะไรคะ
แกล้งน้องครับ
แกล้งน้องแกล้งยังไงอะแกล้งยังไงขอดู
ครับ
level หน่อยสิว่าแกล้งน้องแบบไหน
อันนี้มันไม่มี PDPA กับน้องชายผมน้องชายผมเขาก็โตแล้วมีลูกมีภรรยาแล้วนะ
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มีอยากรู้อยากรู้
<laughs> อยู่ที่บ้าน
อ่ะ
เขาห่างจากผมประมาณโปรดิวเซอร์อย่างเงี้ย
อ่ะ
แล้วมันมีไอ้ธนูที่มันยิงได้เพิ่งซื้อขึ้นมาใหม่
เป็นลูกธนูแบบจุ๊บจุ๊บผนังอย่างนั้นป่ะคะ
ธนูจุ๊บแต่ว่าเป็นพลาสติก
อ่า
น้องชายผมก็อยู่ตรงประมาณโปรดิวเซอร์เนี่ย
อ่า
ผมก็เลยยิงเขา ปรากฏน้องชายผมยิ้มพอดี ไอ้อันเล็กๆอันนั้นนะมันเข้าไปที่ฟันหน้าเขา
ยิงแม่นซะด้วย
แล้วเป็นฟันน้ำนมปะก็จะกำมัน
ฟันน้ำนมฟันน้ำนม
ก็เลยหลุด
หลุดเลย
ก็เลยร้องไห้ร้องก็เลยร้องไห้ไปฟ้องแม่
อ๋อแล้วแม่ว่าไง
พ่อก็เลยลงมาแล้วพ่อก็เลยบอกว่าทำอย่างนี้กับน้องไม่ได้นะอะไรอย่างนี้
อืมแล้วตอนนั้นเรารู้สึกแบบ
แล้วก็ตี
อืม
ด้วยไม้บรรทัดใสๆ30เซนติเมตรสมัยนั้นก็ใจแบบนั้นมันก็ไม่ได้หนามากอะแต่ว่าก็คงคุณพ่อคงอยากจะให้รู้ว่าให้คุณทำอย่างนี้กับ
ใช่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  ไม่หนาไม่หนา
น้องชายไม่ได้ใช่ไหมครับแต่แล้วก็โรงเรียนประถมนี่โดนประจำครับ
อืม โดนตีเหรอคะ
รุ่นของผมเนี่ยมันมีเทคนิคอยู่เขาเรียกว่าลู่ลมคือกางเกงไอ้กางเกงผ้าเชิ้ตสีดำเด็กคริสเตียนขาสั้นอะ
ขาสั้นนะ อ่าใช่ค่ะ
เวลาครูตีเนี่ยคุณต้องดึงออกมาให้มันลูสลงมานิดนึง
ให้มันหลวมๆใหญ่ๆหน่อย
ให้มันหลวมๆใหญ่ๆนิดนึงแล้วพอตีปุ๊บแล้วคุณก็ต้องแอนออก
อ๋อให้มันโดนแต่ผ้า
ไม้จะโดนแต่ผ้าแล้วก็มีลมแล้วก็ปักปักแล้วคุณแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือคุณต้อง แล้วคุณก็รีบเดินออกไปเลย
แกล้งเจ็บ <laughs>
แต่บางทีคุณจะโดนบ้างไม่โดนบ้างไม่เป็นไรแต่ว่า
อ๋อ
โอ้ที่โรงเรียนประถมตอนนั้นในเมืองไทยเดี๋ยวนี้เห็นเขาว่าผมแน่มั่นใจว่าถามรุ่นน้องอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีตีกันแล้ว
ไม่มี ไม่มีตีกันแล้วใช่
แต่สมัยนู้นเนี่ย
ยังมีอยู่ยังมี
มีตีตลอดเวลาตีมือ
อ๋อ
เคกด้วย
อุ้ยคอมมาเหง่งเนี่ยเหรอคะตรงเนี้ยเหรอ
อย่างนี้ เคกด้วยอย่างนี้
โห
มีเอามือมาให้ตีอย่างนี้หรือว่าตีที่ก้นอย่างนี้แต่ว่าผมก็มันก็ต้องมีวิชาเอาตัวรอดว่า
<laughs>
ยุคสมัยอะไรมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่รัก
อืม
วัวให้ผูกรักลูกให้ตีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
มันก็พูดกันด้วยความเข้าใจมันก็พยายามอธิบายด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ทำตัวให้เป็นตัวอย่าง
อืม
ให้เห็นว่าแบบไอ้วิธีการประพฤติตัวอะไรทั้งหลายมันควรจะเป็นยังไงแล้วเด็กสมัยนี้ก็เก่งขึ้นเยอะกว่าสมัยรุ่นนู้น
อืม